โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน
ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
In. Good morning. Every day I brush my teeth, brush my teeth, brush my teeth. Every day I brush my teeth in the morning. Every day I wear my clothes, wear my clothes, wear my clothes. Every day I wear my clothes in the morning. Every day I eat my food, eat my food, eat my food. Every day I eat my food in the morning. Every day I go to school, go to school, go to school. Every day I go to school in the morning. At the school I learn and play, learn and play, so happy. At the school I learn and play. I love my school. Welcome back to school. สวัสดีครับ ผมชื่อน้องปิ๊นเด็กชายวรนงเกียรติปัญญาภาสผมอายุแปดปี ตอนนี้ผมเรียนอยู่ในชั้นป สาม ที่โรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยานะครับ รู้ไหมครับว่าเด็กดีมีหน้าที่อะไรบ้าง เด็กดีต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเอง เคารพกฎและกติกาของห้องเรียน ไม่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อน และที่สำคัญ มีกาลเทศะ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ากาลเทศะคืออะไร กาลเทศะคือ ถูกที่ ถูกเวลา ถูกต้องและเหมาะสม ทุกคนสามารถเป็นเด็กดีเหมือนน้องปิ้นได้นะครับ ถึงผมจะโตขึ้นทุกปี แต่ผมขอเป็นคนดีของเธอตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะคะ น้องปริ้นค่ะ
หนึ่งมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ได้แก่หมายเลข เจ็ด น้องปรินซ์ประวรวงศ์เกียรติปัญญาโอภาสค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขวาเดี๋ยวนี่นิดนึงอ่าโอโอเคครับพร้อมครับมองกล้องครับสามสองหนึ่งครับ